สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะคันนี้จะเป็นรุ่นบ่ดำอ่าขนาดมินิค่ะ ขนาดจะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะยาวอยู่ที่สองเมตรห้าสิบค่ะ สูงอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนค่ะคันนี้ด้านนอกเป็นสีเขียวมินนะจ๊ะด้านในเป็นกระบะสีส้มคันนี้จะบรรทุกได้ประมาณสองตันบ่เกินสองตันห้าค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้จ้าเบอร์โทรช่างบอย ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ค่ะคันนี้ก็จะอ่าเป็นรุ่นขนาดตามสั่งเด้อค่ะ ลูกค้าอยากได้ตัวสั้นค่ะ อันนี้จะเป็นด้านท้ายค่ะ สามารถเปิดได้สามทางจ้า ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดมีรถไถยี่ห้อใดจักแรงมา สามารถสอบถามข้อมูลกับช่างบอยก่อนก็ได้จ้าว่ารถไถของลูกค้า สามารถเหมาะกับพ่วงรุ่นใดจ้า สีสันนี่ก็จะมีหลายสีค่ะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวมินนะจ้ะ คันนี้จะเป็นกระทะขอบสิบห้านะจ๊ะเป็นกระทะไม้เป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างบอยเปิดรีวิวด้านข้างให้เบิ่งจ้า ต่อคันนี้มื้ออื่นก็จะไปส่งลูกค้าอยู่จังหวัดขอนแก่นค่ะ อันนี้เป็นด้านท้ายนะจ๊ะ นี่ค่ะ เปิดลงด้านล่างตามคลิปที่ช่างบอยรีวิวได้จ้ะ นี่ค่ะ ใช้งานง่ายๆค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้สั้นกว่านี้หรือว่ายาวกว่านี้ก็สามารถสั่งได้จ้ะ พวกนี้ก็คือประกอบเองค่ะ สามารถสั่งได้จ้ะ จะสั้นหรือจะยาวค่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงข้อลากค่ะ ซับดำให้แข็งแรงแน่นอน นี่ค่ะ ดามให้ค่ะ ค้ำหัวค้ำท้ายแข็งแรงทุกคันจ้า ทุกคันจะมีการรับประกันหลังการขายได้จ้า ถ้าลูกค้าเอาไปใช้งาน เกิดปัญหาหยังก็สามารถโทรแจ้งช่างได้จ้า ดูแลฟรีเคลมฟรีจ้า